สวัสดีครับเอ้ยหน้าสวย อ้าวหั่นเค้กหั่นเค้กหน่อยหั่นเค้ก
ใครเล่าที่มาเอามาเตะ
อ้าวหั่นเค้กให้น้าตายหน่อยให้น้าตายหน่อยเร็วส่งมาทาง YouTube
เด็กน้อยคนนี้น่ะ ดูที่น่ะ คนนี้น่ะ
อืม
เด็กคนนี้น่ะ
อ้าว ฝั่งนู้นดิ เละเลย
ผ่าดีๆน้องผ่า แล้วก็เอามีดสอดเข้าไปอ่ะ
ไปไม่ได้ จะร้องทำไม ฉันไม่ได้เป็นโจร
โจรน้องเป็นโจร
ไม่หลับไม่นอนยาย
ไปไหนลูกอะไรลูก เด็กน้อยเด็กน้อยบ้านมันเที่ยว บ้านมันเที่ยว
5 นาที10 นาทีจริง
แกว่งเห็นไหมแกว่ง
ปิโต้หน่อยสิปิโต้
ก็ตื่น
นี่ครับ
อ้าวลงลงลง
กุ้งเด้อกุ้งเด้อ
กุ้ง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 
มันเที่ยว มันเที่ยวเด็กน้อยมันเที่ยวเด็กน้อยอีเดี๋ยว
ไม่ได้กินเหล้านะครับ ผมไม่ได้กินเหล้านะครับผมกินน้ำเปล่าครับ
แล้วทำไมมันเยอะจัง
อะไรลูก
กินน้ำเปล่าครับกินน้ำเปล่าไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเหล้าไม่ได้กินเหล้ากินน้ำเปล่า
จริงๆแล้วจะเฉลยให้นะในขวด
ใครอยากกินน้อยน้องตักให้ใคร กินคนเดียวไปก่อนอย่าเพิ่งตักลูก กินให้หมดก่อนคนเดียว
น้องกินแต่แยมเลย เรียกเรา